ถ้ามันไม่มีฟังก์ชันอย่างเช่นตัวอย่างที่5ตัวอย่างที่5ถือว่าเป็นตัวอย่างแล้วกัน พ่อค้าคนหนึ่งขายสินค้าได้ x ชิ้นใน1สัปดาห์โดยขายไปชิ้นละ p บาท ถ้าราคาขายและจำนวนสินค้าที่ขายได้มีความสัมพันธ์กันเขียนได้ในรูปแบบนี้ เขาจะต้องผลิตสินค้าออกขายสัปดาห์ละกี่ชิ้นจึงจะได้กำไรมากที่สุดเนี่ย เห็นไหมมันมีโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวเนื่องกับตัวนี้อยู่ด้วย มากสุด แสดงว่าใช้อนุพันธ์แน่นอน ทั้งนี้ในการผลิตสินค้า x ชิ้นต้องลงทุนเท่านี้ เธอต้องสร้างฟังก์ชันให้ได้ครับ เธอต้องสร้างฟังก์ชันให้ได้ งั้นถามว่าฟังก์ชันของเราคืออะไรสมมติว่าถ้าเขาบอกว่าพ่อค้าคนหนึ่งผลิตสินค้าขาย ได้ x ชิ้นใน1สัปดาห์ขายไปชิ้นละ p บาทถ้าราคาและจำนวนสินค้าที่ขายได้มีความสัมพันธ์กันเขียนเป็นแบบนี้นี่หมายความว่า p คือขายไปชิ้นละ p บาท โดยที่ p ของเรามีแบบนี้นั่นหมายความว่าถ้าผลิตได้1ชิ้นเขาต้องขายไปที่100ลบ 0.04 บาท ถ้าผลิตได้10ชิ้นเขาจะขายถ้าผลิตได้100ชิ้นเขาต้องขายไปในราคาชิ้นละ100ลบด้วย 0.04 คูณด้วย100โอเคไหม คูณด้วย100นั่นหมายความว่าคือ100ลบด้วย4บาทนั่นหมายความว่าเขาขายไปชิ้นละ96ถ้าขายไป ถ้าผลิตสินค้าได้100ชิ้นเขาจะขายไปชิ้นละ96บาท โอเคนะถ้าผลิตได้ 1,000 ชิ้น 1,000 ชิ้นเขาจะขายไปในราคาชิ้นละ100ลบ 0.04 คูณด้วย 1,000 ซึ่งได้40นั่นหมายความว่าต้องขายไปชิ้นละ60บาท ถ้าผลิตได้ 1,000 ชิ้นต้องขายชิ้นละ60บาท โอเคเนาะเพราะนั้นถามว่าเขาจะต้องผลิตสินค้าออกขายสัปดาห์ละกี่ชิ้นจึงจะได้ กำไรมากที่สุด ถ้า x คือ จำนวนชิ้นที่ผลิต ถ้า x คือจำนวนชิ้นที่ผลิต ให้ x คือจำนวนชิ้นที่ผลิต ให้ x คือจำนวนชิ้น ที่ผลิต ตามเขานี่แหละใน1สัปดาห์ fx คือกำไรครับ คือกำไรจากการขายครับ แสดงว่า fx มีค่าเท่าไหร่ครับ Fx คืออะไรครับ แน่นอนกำไรจากการขายก็คือ ราคาขายลบต้นทุนถูกไหม ราคาขายลบต้นทุนเนี่ย F แน่นอน fx ของเธอคืออันนี้แน่ๆเราจะได้ว่าไอ้ตัว fx ของเธอเนี่ยยังไงยังไงก็คือราคาขายลบด้วยราคาทุนแน่นอน เพราะฉะนั้น fx ของเราคืออะไรครับ คิดออกไหม ก็ต้องเอาสิ่งที่ผลิตได้คูณด้วยราคาขายถูกไหมครับ ตอนนี้ครูบอกว่าครูผลิตมา x ดังนั้นราคาขายของครูคือ x คูณด้วย p ครับ x คูณด้วย p เพราะเขาบอกว่า ผลิตได้ x ชิ้น ขายไปชิ้นละ p บาท เพราะฉะนั้นมีอยู่ x เราต้องเราผลิตมา x ชิ้นต้องได้ xp ครับ ต้องได้ xp แต่ p ของเราคือ100ลบ 0.04 x ครับ นี่คือราคาขายครับ แล้วต้นทุนล่ะ ก็นี่ไง ผลิต x ชิ้นก็ทุนเท่านี้อยู่แล้วอ่ะ นั่นหมายความว่าผลิต 1 ชิ้นก็622 บาท ใช่ไหมครับ ถ้าผลิต 2 ชิ้นก็644 บาท เพราะนั้นลบด้วยราคาทุนครับ เนี่ยครับ ราคาขายลบราคาทุน ถ้าเราสร้างฟังก์ชันได้ไม่มีปัญหา ถ้าเราสร้างฟังก์ชันได้ไม่มีปัญหา นี่คือฟังก์ชันกำไร fx คือกำไร เพราะนั้นเราอยากได้กำไรมากสุด เราก็ต้องเอากำไรนี่แหละไปช่วยในการหา กำไรก็คือ fx เหมือนฟังก์ชันหาค่าสูงสุดต่ำสุดนะครับ ถูกไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็จัดให้มาอยู่ในรูปที่สวยงาม จัดให้มาอยู่ในรูปที่สวยงามก่อนแล้วค่อยดิฟมันน่าจะง่าย ลบ 0.04 x กำลังสอง บวก 100ลบ22 78บวก 78x ลบ600นี่คือฟังก์ชันของเรา เพราะนั้น หน้าที่ต่อไปของเราคือหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน อนุพันธ์อันดับที่1ของมันก็ดิฟ1ครั้งก็จะออกมาเป็นลบ 0.08 x บวก 78 พอเธอดิฟอันดับที่2เราจะได้ออกมาเป็นลบ 0.08 เธอเห็นไหมว่าตัวนี้มันเกิดอะไรขึ้นดิฟครั้งที่2เกิดอะไรขึ้น น้อยกว่า0ทุกค่า x ที่เอาไปแทนเลยถูกไหม นั่นหมายความว่า ตัวนี้ ค่ามันน้อยกว่า0ทุกค่า x เพราะนั้นถ้าเราให้อนุพันธ์อันดับ1เป็น0แล้วเธอแทนค่ากลับเข้าไปยังไงก็ได้ค่าสูงสุดครับ สเต็ปต่อไปให้อนุพันธ์อันดับ1เป็น0ครับให้อนุพันธ์อันดับ1เป็น0แก้สมการหาค่าวิกฤต x ครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ x ของเราคือลบ78ส่วนด้วยลบ 0.08 อันนี้น่าจะหารลงตัวไหม อนุญาตจิ้มเครื่องคิดเลข975
ขอไปห้องกายภาพนะคะ
อันนี้975ตัวนี้แหละคือค่าวิกฤต ขั้นตอนต่อไปก็คือตรวจสอบค่าวิกฤต จากอันดับ2ก็แน่นอนถ้าตรวจสอบค่าวิกฤตอันดับ2ก็คือ อนุพันธ์อันดับ2ของเราเนี่ยแทนค่าวิกฤต975ลงไปมันก็จะออกมาเป็นลบ 0.08 ยังไงก็น้อยกว่า0เพราะฉะนั้นตัวนี้ให้ค่าสูงสุดแน่นอน สูงสุดสัมพัทธ์ด้วย โจทย์ถามว่า ต้องผลิตกี่ชิ้นใช่ไหมครับต้องผลิตกี่ชิ้น จึงจะขายได้กำไรมากสุดเพราะเขาไม่ได้ถามกำไรถูกไหมเขาถามว่าผลิตกี่ชิ้นก็คือหาค่าวิกฤตนั่นแหละ เพราะนั้นคำตอบของเราคือผลิต975ชิ้นครับ ผลิต975ชิ้นก็เป็นคำตอบ ถ้าไม่เชื่อก็ลองแทนค่าตัวอื่นดูผลิตน้อยกว่าจะได้กำไรแบบนี้ผลิตมากกว่าจะได้กำไรแบบนี้แต่ถ้าผลิตเท่ากับจำนวนนี้ ยังไงยังไงก็ได้กำไรสูงสุดแน่นอน โอเคนะครับยังไงก็ได้กำไรสูงสุดแน่นอนอันนี้มองเป็นใช้อนุพันธ์ของฟังก์ชัน บางคนอาจจะไม่ใช้อนุพันธ์ก็ได้ อันนี้เต็มๆใครอยากถ่ายไว้ก็ได้อันนี้คือเต็มๆทีนี้ บางคนอาจจะไม่ใช้วิธีนี้บางคนอาจจะไปมองว่า เอ้าคุณครูมันเป็นอันนี้ เขียนไปเขียนมาฟังก์ชันของเราเป็นแบบนี้ มองเป็นฟังก์ชันพาราโบลาหาค่าสูงสุดต่ำสุดได้ไหมได้ครับ มันเป็นฟังก์ชันพาราโบลาครับถูกไหมพอมันเป็นฟังก์ชันพาราโบลาหน้าสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองเป็นลบยังไงก็มีค่าสูงสุด ใช้อันนี้ก็ได้ อันนี้คือส่วนหนึ่งแต่ถ้าเป็นวิชาพื้นฐานเขาก็ออกได้ วิชาพื้นฐานตอนเทอมที่แล้ว เพราะฟังก์ชันของเราคือฟังก์ชันกำลังสองเป็นวิชาพื้นฐานใช้ได้ สามารถที่จะทำได้เหมือนกัน นะมันมีหลายวิธีแต่ว่าถ้าใช้วิชาพื้นฐานที่เป็นฟังก์ชันกำลังสองอย่างเงี้ยมันก็ได้แค่กำลังสอง แต่ถ้าเป็นฟังก์ชันกำลังสามมันจะใช้แบบวิธีของพื้นฐานไม่ได้เราจำเป็นต้องใช้อนุพันธ์ สิ่งที่มีปัญหาสำหรับพวกเราคือสร้างฟังก์ชันให้ได้ก่อนนะครับสร้างฟังก์ชันให้ได้ก่อน ดูข้อที่ อันนี้สูงสุดต่ำสุดเฉยๆดูข้อนี้ ฮะอยู่ดีๆโจทย์ก็มาแบบนี้ครับ โอเค สี่เหลี่ยมมุมฉากบรรจุในสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีฐานยาว12นิ้วด้านประกอบมุมยอดยาว10นิ้วโดยมีด้านหนึ่งอยู่ที่ฐานของสามเหลี่ยมจะมีพื้นที่มากและมีพื้นที่มากที่สุดถามว่าจงหาความยาวด้านนั่นหมายความว่าก็คือหาความยาวของด้านของ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้ ไม่ได้หาพื้นที่นะครับเห็นคำว่าพื้นที่มากสุดดิฟแน่นอน สิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับพวกเราคือแล้วฟังก์ชันของเราเนี่ยคืออะไร ถูกไหม แล้วฟังก์ชันของเราคืออะไร2กกับ4กจะตอบใช่ไหม เว้นเลขที่3ไว้ ตัวนี้เราจะมองยังไงคำตอบก็คือพยายามลองสร้างความสัมพันธ์มันให้ได้ก่อนว่าเราควรจะสร้างยังไงแน่นอนเห็นคำว่าพื้นที่มากสุดเธอต้องสร้างฟังก์ชันพื้นที่ให้เกิดก่อน ต้องสร้างฟังก์ชันพื้นที่ให้เกิดก่อนเพราะนั้นถ้าเราลองวาดรูปดูสิ่งแรกที่เราจะทำได้ก็คือวาดรูปครับวาดรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วแล้วเอาสี่เหลี่ยมไปแทรกลงไปแล้วสี่เหลี่ยมมุมฉากที่แทรกลงไปแล้วแต่ว่าเธอจะแทรกแบบไหนนะ เพราะนั้นมีสามเหลี่ยมหน้าจั่วขึ้นมาอันนึง สมมุตินะ มีสามเหลี่ยมหน้าจั่วขึ้นมาอันนึงเสร็จแล้วเขาบอกว่าให้เอาสี่เหลี่ยม บรรจุลงในสามเหลี่ยมหน้าจั่วนี้โดยที่สี่เหลี่ยมด้านหนึ่งมีฐาน อยู่บนฐานของสามเหลี่ยมเพราะฉะนั้นมันก็คือสี่เหลี่ยมนี้ อยู่แล้วพออยู่แล้วปุ๊บเนี่ยด้วยความที่เธอมองเธอได้ด้านนี้ยาว10แน่เธอได้ด้านนี้ยาว10แน่เธอได้ด้านฐานยาว12แน่ ถ้าครูให้ x คือ ด้านใดด้านหนึ่งของสี่เหลี่ยม แล้ว y ของเราคือด้านใดด้านหนึ่งของสี่เหลี่ยมนะสมมุติว่าตัวนี้ปุ๊บเนี่ย เรขาคณิตตามมาแล้ว ถ้ามันจะบรรจุในสี่เหลี่ยมได้จริง หมายเท่าทีถ้ามันจะบรรจุในสามเหลี่ยมได้จริง ครูพับสามเหลี่ยมลงไปปุ๊บครูได้ว่าจุดนี้กับจุดนี้อยู่จุดเดียวกันไหมครับทับกันพอดีไหมครับ ถ้าสี่เหลี่ยมจะบรรจุลงในสามเหลี่ยมได้จริง จุดสองจุดที่ครูวาดเนี่ยถ้าพับไปหากันเนี่ยมันจะทับกันพอดีไหม มันต้องทับกันพอดีถูกไหมครับ จุดนี้กับจุดนี้ก็ต้องทับกันพอดีใช่ไหมครับ แล้วถ้าพับขึ้นมาอย่างนี้ล่ะครับ คุณสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วคือ เส้นที่ลากจาก มุมยอด มา ตั้งฉากกับ ฐาน จะแบ่งครึ่งครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าครูลากมาตั้งฉากมันคือส่วนสูงครับ พอมันคือส่วนสูงมันแบ่งด้านไหนแบ่งว่าถ้าจุดนี้คือจุด A จุดนี้คือจุด B จุดนี้คือจุด C BD มาเนี่ย AD ของเราเนี่ยครับยาว6ครับ DC ของเราก็ยาว6เช่นเดียวกันครับ คืออันนี้ครับ เพราะนั้น ครูจะให้แบบนี้ ถ้าครูให้ตัวนี้ยาว x ฝั่งนี้ก็ต้อง x ด้วย แล้วก็ความสูงคือ y ครับ ความสูงคือ y เพราะฉะนั้นถ้า fx ของเราคือพื้นที่ครับ fx ของเราคือพื้นที่ สี่เหลี่ยมมุมฉากตัวนี้แล้วกัน ถ้า fx คือพื้นที่สี่เหลี่ยมมุมฉากแน่นอนเธอจะได้ fx ของเธอคือ 2xy ถูกไหมครับ 2xy ที่ครูให้แบบนี้ครูมีเหตุผลนะครูมีเหตุผลที่ครูจะใช้ต่อไป ทำไมครูถึงให้เป็น x กับ x ทำไมครูไม่ให้เป็น x ยาวเดียวเลย โอเคนะครับเดี๋ยวมีเหตุผลนะ ทีนี้ถ้าพื้นที่ของเราคือ 2xy แต่เราสร้างฟังก์ชัน fx ฟังก์ชันที่เธอสร้างคือ f(x) ดังนั้นมันเขียนเป็น 2xy ไม่ได้ เธอต้องหาค่า y มาแทน เธอต้องหาค่า y มาแทน แล้วเราจะเอา y เนี่ยหายังไง เราจะหา y ยังไง ได้2ข้อก็ยังดี แล้วเราจะหา y ยังไงจากตรงนี้ ก็ด้วยความที่มันเป็นสามเหลี่ยมแล้วเราลากมาเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากถูกปะ สี่เหลี่ยมที่เราสร้างขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากไหมครับ มุมฉากเพราะฉะนั้นตัวนี้มุมฉากไหมครับ ตัวนี้มุมฉากไหมครับ อันนี้ก็ฉากไหมครับ แล้วเธอเห็นสามเหลี่ยมสองรูปไหมครับ สามเหลี่ยมรูปแรกที่ครูมองเห็นคือสามเหลี่ยมนี้ สามเหลี่ยมรูปแรกที่ครูเห็นคือสามเหลี่ยมนี้ สามเหลี่ยมรูปที่สองที่ครูเห็นคือสามเหลี่ยมนี้ สามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกันไหมครับ มันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมครับ ใช้คุณสมบัติของสามเหลี่ยมคล้ายถูกไหมครับ เพราะนั้นถ้ามันเป็นสามเหลี่ยมคล้ายกันจริง ขอตั้งชื่อจุดอีกขึ้นมาอีก2จุดแล้วกัน A B C D ต่อไปจุดนี้คือจุด E จุดนี้คือจุด E ตัวนี้คือจุด F จากรูป เราได้ว่าสามเหลี่ยม B D C คล้ายกับสามเหลี่ยม E F C ถูกไหมครับ ด้วยความที่มันคล้ายกันดังนั้นด้านที่มันสมในกันย่อมเท่ากันนั่นหมายความว่าถ้าสามเหลี่ยมใหญ่ ตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับ BD สูงเท่าไหร่ครับ BD สูงเท่าไหร่ครับ8เพราะมันมาจากว่าด้านตรงข้ามมุมฉากยาว10ด้านนี้ยาว6เพราะฉะนั้น BD จึงยาว8 BD จึงยาว8 ขอโอเค8ส่วน y ครับ8คือความสูง ในขณะเดียวกัน y ก็คือความสูงดังนั้นเราได้ว่า8ส่วน y เท่ากับ6ครูเอาด้านนี้ถามว่า FC ยาวเท่าไหร่ครับ FC ยาวเท่าไหร่ ก็อันเนี้ยมัน x ด้วยถูกปะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมัน6ดังนั้น FC ยาว6ลบ x ครับ มันจึงได้ว่า8ส่วน y เท่ากับ6ส่วนด้วย6ลบ x ครับ ดังนั้นเธอหา y ได้ครับ เธอหา y ได้ y ของเราจึงออกมาเป็น8คูณด้วย6ลบ x แล้วหารด้วย6ครับ คูณลบเลขถูกอยู่นะ ก็คือคูณเลขขึ้นไปดังนั้นตัวนี้จะออกมาเป็นขอคูณเข้าไปเลยแล้วเวลานั้นคุณจะไปคูณกับ 2x ด้วย8ลบ8ลบ4ส่วน3เอา8คูณเข้าแล้วก็เอา6หารนี่นะ เอา8ส่วน6คูณเข้าไปเลย ก็ได้ออกมาแล้วครับว่า y ของเราคืออันนี้ครับนี่คือ y ครับนี่คือ y เพราะฉะนั้นฟังก์ชันพื้นที่ของเราจึงเป็น ฟังก์ชันพื้นที่ของเราจึงเป็น 2x คูณกับ y ของเธอก็คือ8ลบด้วย4ส่วน 3x เนี่ยฟังก์ชันพื้นที่ ซึ่งมันก็ออกมาเป็น น่าจะคูณกันก่อนแล้วค่อยไปหาอนุพันธ์มันน่าจะง่าย8 2 16 16x ลบด้วย8ส่วน 3x กำลัง2นี่ ง่ายกว่าเนี่ยฟังก์ชันที่เราต้องใช้สีแดงนี่แหละ นี่ฟังก์ชันที่เราต้องใช้ ก็ทำในทำนองเดียวกันเมื่อเราได้ฟังก์ชันเขาต้องการหาค่าสูงสุดต่ำสุดก็ต้องหาอนุพันธ์ไงครับ ก็ต้องหาอนุพันธ์มา2ตัว หาอนุพันธ์อันดับที่1 16ลบด้วย16ส่วน 3x อนุพันธ์อันดับที่2ก็คือลบ16ส่วน3อันน้อยกว่า0อยู่แล้วครับทุกค่า x อยู่แล้ว น้อยกว่า0ทุกค่า x เพราะฉะนั้น x ที่เราแก้สมการได้ยังไงก็เป็น ค่าวิกฤตอยู่ดี ยังไงก็เป็นค่าวิกฤตอยู่พอค่าวิกฤตตัวนั้นจะให้ค่าสูงสุดแน่นอน หน้าที่ต่อไปคือให้ ให้ตัวนี้เท่ากับ0เราก็แก้สมการออกมาครับตัวนี้แหละค่าวิกฤตตัวนี้แหละจะเป็นค่าที่ให้ค่าสูงสุด ตามเงื่อนไขนี้3 3เนาะ ได้ x เป็น3ครับ3ตัวนี้คือค่าวิกฤตครับ ซึ่งค่าวิกฤตตัวนี้จะให้ค่าสูงสุดแน่นอน สูงสุดสัมพัทธ์แน่ๆ จะให้ค่าสูงสุดสัมพัทธ์แน่ๆดังนั้นความยาวของด้านของรูปนี้จึงเป็นเท่าไหร่ล่ะ เพราะนั้นเราจึงได้ว่าความยาวของด้านของรูปสี่เหลี่ยม นี้คือ อันนึงคือ 2x ถูกไหมครับ อันนึงคือ 2x 2x ของเราก็คือ2คูณ3เท่ากับ6หน่วยเป็น นิ้ว และอีกด้านยาวเท่ากับ y แต่ y ของเราคือ นี่ไง8ลบ4ส่วน3 8ลบ4ส่วน3แต่ x ของเธอคือ3เพราะนั้นมันก็คือ8ลบ4เท่ากับ4นิ้วครับ พื้นที่มากสุดคือ24ตารางนิ้วครับถ้าเกิดใครอยากหา ก็ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราก็จะดูโจทย์อื่นบ้าง เป๊ะ <laughs> ครั้งต่อไปเราจะดูโจทย์อื่นบ้างว่าโจทย์แต่ละอย่างเป็นยังไงแบบนี้ครูจะออกข้อสอบน่าจะประมาณ2ข้อ3ข้อ นะครับน่าประมาณ2ข้อ3ข้อนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็แค่นี้